อ่ะสวัสดีครับอ่ามื้อนี้คือเก่าเช่นเคยนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับอ่าอยู่ด้านหน้านะครับของท่านนะครับมื้อนี้ก็อ่าเป็นรถ ห้าสิบสี่ แรงม้า ISEKI ไคนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นรถมือสองนะครับผมอ่ามื้อนี้กับบ้าวหัวยองกับมีมาแนะนำเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับอยู่ข้างหน้าของผมนี่นะครับสามล้อไฟฟ้านะครับอ่าสวยๆงามๆไปเลยนะครับ ออกรถนะครับออกรถ ISEKI มือสองนะครับ เอ็น ที นะครับห้าห้าสี่ไคนะครับมือสองคันนี้นะครับเบ้าหัวหยองจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับรับไปเลยนะครับสามล้อไฟฟ้าหนึ่งคันนะครับมูลค่านะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทรับกันไปเลยนะครับฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อฟ้าว ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามานะครับมีคันเดียวเท่านั้นนะแล้วก็แถมนะครับสามล้อไฟฟ้าด้วยนะครับหมดเขตนะครับอ่าสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับท่านไหนสนใจแล้วรีบเลยครับผมเข้าหน้าป่าแล้วแล้วโทรเข้ามาหาบ้าวหัวหยองได้นะครับเอาเป็นว่ามื้อนี้บ้าวหัวหยองฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทีมงานพัศกรอุดรธานีมื้อนี้บ้าวหัวหยองขอลาก่อนสวัสดีครับ